ไปเกิดตรงหน้าดีกว่ามันมีคนเกิดแล้วดิ ไปเกิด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 ทุกคน
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวผมก็ตาม
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดไปงั้น
เกิดเลยเกิดเลย เดี๋ยวพาไปแว้น
มีครับ ครับ
แม่งขึ้นหน้าจอ
มาครับครับ
ทำไมผมไปกันนะ
ไม่เคยเล่น
ก็ไม่ได้ต้องรถระเบิดอย่างเดียว
จริงเหรอ
ตรงต่อไปไปนู่นเหรอ
ครับ
ตรงนี้หน้าบิ้วของ
ถ้าเรือ
ถ้าเรือเคลียร์ถ้าเรือเคลียร์
ตรงนี้หน้าบิ้วของ
เออว่ะผมว่าน่าก็น่าบิวโทรเหมือนกันนะ ไป หมูเฮา
Let's go
พี่ดิวทงไปนู่นเลยว่ะ
ทงดิ
เดี๋ยวนะ
เชดจิบหายขับข้ามแมป
แป๊บนึงนะ มาวางไว้ครับมา
พี่ว่าก็ดี
แค่เราสร้างแหบไปเลยก็ดีนะครับ
ใช่ขับรถขึ้นมาหน่อยครับ ไม่ทำ เพราะว่ามันโดนเจอง่าย
โอ้ผมพร้อมแล้วครับจ่า
เอามาครับเอามา เอา บุตรแบบ ทหาร กรรมกร ที่ที่อันตรายที่สุด
มานะเชี่ยสุด
คือที่ที่ปลอดภัย
มันเห็น
ชัดไปไหมเนี่ย
เซิร์ฟไหนเนี่ย
ที่อันตรายสุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดยังไงล่ะ
เซิร์ฟเร็วเหรอพี่แต่อยู่ฝั่งอังกฤษ
อยู่ฝั่ง
เริ่มเกมใหม่แล้วพี่ เข้าใจแล้วทำไมเปิดโตเกียวดิฟอะ
บอกเลยว่าฝีมือของผมเนี่ยไม่เป็นที่สองของใครเป็นที่สองนะครับ แต่เราจะเป็น Special Force ไปแฮกประตูกัน
โอ้ ใกล้ไปปะน่ะไปปะน่ะ
เฮ้ยพี่เชื่อผมเรียนมา
อย่าเถียงจ่าอย่าเถียงจ่าเถียงจ่าเราแล้ว
ผมเรียนโรงเรียนเสนาธิการทหารบกมา 20 ปี
นิ้วค้าไว้ที่ F เลยอ่ะกระโดดลงทีเลย
เรียนตั้งแต่5 ขวบเลยเหรอ
แน่นอน
เรียนตั้งแต่ลูกเสือสำรองอะ
เรียนแต่โรงเรียนยังไม่เปิด
เรากำลังจะตาย เรากำลังจะตาย
ยังไม่ตาย
ไอ้จ้า
โอ้โห
มึงเขาใช้ไม่ได้
ไหนบอกเรียนมาเยอะไงจ้า
จ่ารีบไปเผาโรงเรียนที่นี่นะ
โรงเรียนอยู่ไหน
ไม่ได้สอนให้คนใช้ชีวิตเลย แต่เราก็มั่นใจเลยดิทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ไปเราคิดว่าไปเกิดการที่เก้า เพราะว่าตรงนี้มันเสียแล้วเราจะไปกันตรงก่อน
ทำไมรัสเซียเขาดุจังวะ
เขามันดักเลยอะ
ผมเทมาผมเทมา
มันคือท่าอะไรอ่ะ <laughs> มันทำยังไงอ่ะ กดไม่เป็น
กด X กด X กด X
กด X
นี่
อ๋อ มีอยู่แค่สามท่า
ไม่เอาไม่เอา เออว่าผมเสียเงินไป67 บาทเพื่อซื้อท่าพวกนี้มานะ
เชด เคยได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้แค่นี้แหละ เออแต่ผมเคยบูลลี่ศัตรูอยู่นะเวลายิงมันตายเสร็จใช่ป่ะแล้วเราก็เดินไปใกล้ๆมันแล้วก็
บูลลี่เก่ง
<laughs> พอยิงมันตายปุ๊บเราก็แบบ ไอ้เด็กจับมือให้นะอะไรปะ เราจะต้องอยู่ตรงนี้อีกประมาณ หลายนาทีเลยครับกว่าศัตรูจะมา
ไม่เป็นไรผมไม่รีบครับ ผมมีเวลาตั้งคืน
เออได้ละหนูกิจละ แล้วคอร์สไหนอ่ะ
พี่ออกล็อก เต้ยชวน JAV คนหนึ่งดิ
ข้างหน้าเขายิงกันมันเลยอะครับ
เอาฮอมาส่งของไหม ดูไปนี่ดีกว่าโต
เดี๋ยวเทนกำลังจะมา
มาแล้ว
ไหน
ชูวบตกกลางโค้ง
น่าจะยาก
พี่เดียวพี่ผมเรียกของขวัญมาส่งอ่ะเดี๋ยวของขวัญมาส่ง
เสียงรถแถวผมเสียงรถ
ยันเกาะ
ยันเกาะ
หน้าผม
หน้าผม
ลองเช็คดูครับ
หอใครวะ หอเรา
mark เลยพี่
เย้
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
เดี๋ยวมันตีโค้งลงไอ้สัตว์โคตรเอา
นิ่ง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 ด้วยใส่ของใส่ของ
ขับเก่งจังวะ
ปักหัวไปแล้ว
หน้าผมหน้าผมกำลังหาอยู่
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วสองคนแต่ผม
ต่อไปต่อไป
ต่อไปต่อไป
เป็นแท็กหรือล้อครับ
มอท่าด่วนจ้า เฮ้ยไม่ใช่มอท่า
เป็นตีนตะขาบหรือล้อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ยินเสียงใกล้ใกล้มาก
เดียว
โทรเหอะ ขุดโทรเหอะ ดูแล้วจะต้องได้ใช้
เห็นละเห็นละ
ดูแล้วต้องได้ใช้
B L D M เฮ้ย B M อะไรนะ M P L B เห็นละ คุณรีบขุด M P L B
เล่งอยู่กับจ้า
เฮ้ยมือครับเรากำลังจะตายหางานหมอ
มันกำลังวิ่ง
มันกำลังวิ่งไปกำลังขับไปแล้ว
เอาแมวยิงดิ
ยิงไม่เป็น ยิงเลย
มันลากได้ด้วยนะ
ยิงเลยลากไม่เป็น
อยู่นี่
โดนเลยโดนเลย
โดนเลยโดนเลยมุมอับเดี๋ยวมุมอับเดี๋ยวติดต้นไม้
ตามถนน
ตามถนนไป
ได้แล้ว
จริงก็บอก
เดี๋ยวรอนี้นะ
กว่าจะ reload
พี่ดิวต้องวิ่งไปเช็คตรงนู้นอ่ะเผื่อมัน drop HAB
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรง
เห็นมั้ยเห็นมั้ย
เราเห็นมาล่าสุด
ชาลีใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมลง
เห็นเห็น ใช่ เห็นเห็นแต่เรายิงไม่ได้มันติดแล้วเนี่ย เล็งเล็ง observe ผมไว้ มันกำลังใช้ถนนขึ้นไป
มันส่งคน
มันส่งคนขึ้นส่งคนขึ้นส่งคนขึ้นทางด้านขวาของกระเดียวอะ
เร็วมาก
ถูกต้องถูกต้อง
ศัตรูเขากำลัง
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
เห็นละเห็นละผมเห็นละอยู่ observe ผมตัวหนึ่งกำลังวิ่งขึ้นมา
โอเคเดี๋ยวผมไปตั้งแนวรับข้างหน้าให้
เช็คหน่อยว่าเขา drop HAB หรือเปล่าครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นครับเอายานเกาะจอดอย่างเดียว
เอาแต่เดี๋ยวเช็คยานเกาะอย่างเดียวครับ เดี๋ยวก็ฐานราบไอ้พวกพื้นที่ผมเช็คเอง
รอมันขึ้นถนน
ตามตรงไหนครับ มาร์คอัปเดตหน่อย
ตอนนี้เห็น
ตอนนี้เห็นแต่ยานเกาะครับคนบังแนวต้นไม้หมดเลย
เฮ้ย ออกเหี้ยรถเรานี่ว่ะเกือบยิงแล้ว
ขอ mark หน่อยครับ
ใช่นะ
เฮ้ยเฮ้ยถนนมา
แอบ
ไอ้เหี้ยยิง
แฮบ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 ครับ
รถเราเปล่า
รถเรา
ไม่พี่เห็นคนวิ่งมาต้องยิงไม่ยิงพี่ตายแน่
โอเคโอเค ดักให้ดักให้
วันใคร
วันมันรถ
มันรถมันโดนรถเรายิงอยู่
โอเครับ
โอ้โห อยากได้ mortar ชิบหาย
เต็มเลยเหรอ่ะ เขาหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย แนวป่ามีนะ
มีเยอะนะในแหบมีเยอะนะ
ยิงกดเข้ามาในแหบไม่หน่อย
เขาดูปืนอะไรอ่ะ อ๋อมีปืน
กดให้อยู่ครับ
รถเขาพังไปแล้ว
รถพังไปแล้ว
บอก
บอก
จ่าบอก
จ่าบอกไอ้รถเรายิง
พี่ดิวต้องออกโทรก่อนมีตัวดันเข้ามาแล้ว
อะไรนะน้องอะไรนะจ๊ะอะไรนะจ๊ะ
พี่ดิวต้องออกโทรก่อนมีตัวดันเข้ามาแล้ว
โอเค
โอเคแล้วครับ
ต้องเล่นกับอินฟันก่อน
เขามี marksman ว่ะ
คุณดีเลิกต้องดันเข้ามาครับอยู่ตรงนั้นมันอันนี้ ต้องดันเข้ามา เราต้องเล่นกันแบบ aggressive หน่อยครับ
เสียงรถแท็กคุณฟอส
ด้านขวาของจ่าอะไรแตกอ่ะ
ไม่มีถ้าจะแตกก็มีแต่หัวผมไม่อยากครับหนีก่อนละ
มีสไนยิงขึ้นมา
ใช่ใช่เขามี marksman คุม
ขับล้อโคตร
แต่การยิงเข้าไปทำชุบไม่ได้
เนี่ยโดน marksman เขา โอ้ย อัดอะไรมาวะน่ะ
ศัตรูดันมานะครับเราไม่ต้องดันไปเราพยายามตั้งแนวรอเขาดันมาเอาครับเราจะได้ยิงเขาง่าย
รับทราบครับจ่า
โตพังแล้วนะ
โตพังแล้วนะ
ๆไม่เป็นไร เราโดนอะไรพี่ดิว
น่าจะโดน
น่าจะโดนปืนอะไรสักอย่างนัดเดียวเลย
ปืนอะไรสักอย่างนัดเดียว
รถถังอะไรเบิ่มขนาดนั้น
รถถังยิงเข้ามาครับ
พยายามอย่าคิดอะไรครับเราเหลือไม่กี่ ticket
มีด้านเขาอบขวาแล้วนะขวาของ
ไอ้รับทราบ
แอบเราครับ อ้อมมาบนเขาไกลเลย
ตรงมาร์คแดงเข้าไปแล้วนะ เดินขึ้นไปแฮปแล้ว
อย่าพยายามอย่า give up นะครับรอไปก่อน ticket เราเหลือน้อยแล้ว ตรงหน้า full cap อยู่
พี่ไม่เจอ
พี่ไม่เจอ
save ก่อน ผมโดนยิงจากด้านของขวาบนนี่แหละใกล้มาก มี marksman เข้ามา
ปืนซ้าย
พี่เดียวท้าย
ขวาไม่ได้
เอื้อ
หาหินเมื่อกี้ไม่เจอ หินที่ตั้งขา
แล้วจะตายเหรอ
ใช่ใช่
ชิดตะเดียวมีปะ
มี มาหัวสองหัว ไว้แฮกโดนแล้ว โอ้แต่ตรงนั้นยึดได้อยู่
ในแฮปมีเหรอ
เยี่ยม เอาว่ะ ได้ตรงตัว
อุ้ย marksman เขานี่แบบ marksman
วิ่งมานัดเดียวเลย แต่บิงไม่รอแล้วคนเกิดอะไรครับ give up เลย อย่ารอช้าครับเราใช้ชีวิต เรา give up เลยครับเราไปเกิดแฮป G8
เข้าตรงครับผม
แฮปมันอยู่หน้าคุณหรือเปล่านะเสียงปืนอะไรเงี้ย
ผมครับผมครับซ้ายยังเยอะมากอยู่เลย
โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย หนีแม่งโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยรอดได้ไงวะ โอ้ยรอดได้ไงวะเนี่ย
มาแล้วเอาเปิด สควอตหนึ่ง ตั้งแนวรอเลย
เยี่ยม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 เลย
อดทนไว้เพื่อน
ครับ
ไปตายนอนรอก่อนนะครับ
เฮียมีรถเข้ามาอีก
โอเคโอเค
ผมว่าไป
ว่ากว่าจะไปถึงเกมจบพอดี
น่าจะแพ้นิดเดียว
ไม่แพ้หรอกเราต้องชนะ
ถ้าคุณรู้ในโได้หน้าพวกคุณเลยก็ได้นะครับดีเลย
ผมรักษา
ผมรักษาชีวิตไว้เลย จะไม่ได้ตายเพิ่ม
เราไม่แพ้หรอกเราต้องชนะ
เอเก็น่าจะลงไม่ทัน ต่าง
โอ้โหเยอะ
เยอะอยู่นะ
เราอยู่ใต้เขาไงเสียเปรียบ